อันนี้หญ้าใครนี่
ครับผม สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเราช่องพังใบเตยใจดีนะครับผม วันนี้ก็พาเด็กๆ นะครับ เอาหญ้ามาให้ช้างนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับผม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้พังใบเตยใจดีด้วยนะครับผม กลางวันก็จะมาอยู่นี่นะครับ อยู่ป่านะครับผม อยู่ร่มเนาะ ครับ อันนี้เขาจะมายืนกินอยู่ตรงนี้นะครับคุณแม่ <laughs> เอาไว้ตรงนู้นไม่ยอมนะครับ ครับผม กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนเช้านะครับ สายๆ ก็จะมาอยู่ที่นี่นะครับ จนถึงค่ำนะครับ ประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ 3-4 โมงเย็นก็จะเอาลงไปอยู่ที่ป่านะครับ ครับ ก็ช่วงประมาณ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับ หรือ 6 โมง บางวันก็ 6 โมงครับ ช่วงหัวค่ำพูดง่ายๆ นะครับ ครับ ถึง 4 ทุ่มนะครับ ก็จะไลฟ์ขายอาหารนะครับ ทุกวันนะครับผม เราไลฟ์ทุกวันเพราะว่าช่องเล็กๆ นะครับเนาะครับ บางวันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ก็ไลฟ์สะสมคะแนนนะครับ ซื้อแปลงหญ้านะครับ ซื้อแปลงอ้อยเนาะครับผม ไว้ให้แม่พังใบเตยได้กินนะครับผม ครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับผม นะครับ อันนี้ก็หญ้าปลูกไว้เพิ่งนะครับ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ ก็จะตัดให้กินเรื่อยๆ นะครับ แต่ก็หญ้ายังไม่สูงหรอก เพราะว่ายังไม่มีหญ้านะครับ นี่ก็จะกลางวันก็จะกินมีต้นกล้วยบ้างครับ ต้นกล้วยกับหญ้านะครับ สลับกัน บางวันก็มีอ้อย มันก็มีต้นกล้วยนะครับ กลางวันนี้มันอากาศร้อนก็จะให้กินต้นกล้วยนะครับ กล้วยก็จะมีน้ำนะครับ ครับผม ขอบพระคุณทุกกำลังใจอีกครั้งนะครับ ที่มอบให้นะครับผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้พังแม่ใบเตยใจดีด้วยนะครับ ช้างตกงานนะครับผม ครับผมก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอให้พ่อแม่ FC ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ มาครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพบกันนะครับผม ก็ให้ดูแบบบรรยากาศนะครับ ตอนกลางวันก่อนนะครับเนาะ อยู่ป่าอยู่ร่มนะครับผม นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม